เขาเลิกถ่ายแล้ว เอากรี๊ดส่งขึ้นมาบนเวทีหน่อยแล้วเอากรี๊ดมา วันหยุดอะเนาะแรงเหลือแหละ วันหยุด นี่ต้องบอกว่าวันนี้นะ พลัง support ของทุกคนน่ารักมาก แล้ววันนี้ทุกคนก็คือแบบ enjoy มากๆ เกมสนุกไหม ตอนพูดคุยแต่ละคนได้ trick ดีๆไปเยอะเลยเนาะ วันนี้เรายังขาดอะไรไปอย่างถูกปะ เราขาดอะไรครับวันนี้ ไหนขอเสียงคนอยากฟังร้องเพลงหน่อยเร็ว
วันนี้ป๊อปปี้จะช่วยร้องด้วย
โอ้โห อยากให้ผมร้องเพลงผมร้องไห้โชว์ได้เลยนะตอนนี้อยากให้ผมร้องเพลงขอร้อง
ปอบล้างให้ปอบล้าง
ปลอบแล้ว ปลอบใจผมก่อนเลยตอนนี้อ้าวตอนนี้ฮะจะบอกว่า คุณซีน้องนิวก็พร้อมแล้วแฟนๆทุกคนพร้อมหรือยัง เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วขอมอบเวทีนี้กับซีนุนิ
ทุกคนช่วยร้องหน่อยนะ
ว
ไม่ค่อยมีเสียงวันนี้ เย้ ได้เลย
แค่ขอ บรรยากาศตรงนี้ ก็สนใจ คืนนี้ สุดยอด มันดูเปลี่ยนไปเพราะเธอ เป็นอะไรที่ใจใครว่าจะละเมอแต่เธอก็คงจะไม่เข้าใจ เป็นอะไรที่มันยังไม่เคยได้เจอแต่เธอก็ทำให้ฉันละลายเพราะว่าเสียงเพลงหรือว่าสายตาที่มันทำให้ฉันเคลิ้มไป I want you tonight ไม่เคยจะพบใคร ที่ทำให้หัวใจ ร่องรอยหลุดหายไป เหมือนเธอเลย baby ถ้าปล่อยเธอหายไป ก็คงต้องเสียใจ คนเดียวคนนี้ที่ทำให้ใจเต้นแรง The only one แค่เธอคนนี้ the only one ผู้คนเป็นล้านไม่มีใครเหมือนเธอ baby the only one แค่เธอคนนี้ที่ใจต้องการ You are super secret you are super secret นะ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  You are super secret you are super secret เป็นอะไรที่ใจคล้ายว่าฉันละเมอแต่เธอก็คงจะไม่เข้าใจ เป็นอะไรที่มันยังไม่เคยได้เจอแต่เธอก็ทำให้ฉันละลายเพราะเสียงเพลงหรือว่าสายตาที่มันทำให้ฉันเคลิ้มไป หรือที่ฉันรู้ I want you tonight.